ว้าว rov สกินใหม่ที่กำลังจะเข้ามาอยู่ในเกมเร็วๆนี้ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วไปดูกันเลย ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม rov มาแนะนำแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov ปลอดภัยไม่โกง ใครกำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมไปกดกันเด้อ แน่นอนนะทุกคนคงได้ยินข่าวลือข่าวดังกันมามากมายนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยมีการออกแบบสกินใหม่ไว้หลากหลายหลายสกิน ซึ่งมาดูกันดีกว่าว่าสกินไหนที่ถูกออกแบบไว้แล้วใครเนี่ยจะโหวตสกินไหนกันบ้าง เพื่อที่จะเอาเข้ามาอยู่ในเกม rov มาดูกันที่รูปสกินแรกเลยนะฮะ สกินนี้เนี่ยจะเป็นรูปของทาร่า ราคูไรนัมเบอร์หรือเปล่าหรือว่าโนโนอะไรสักอย่างเนี่ยพี่ปักเองก็ไม่แน่ใจนะฮะสำหรับคนที่วาดก็คือณัฐวัฒน์นะฮะก้อนพิมายจะอ่านชื่อผิดขออภัยไว้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นสกินที่ออกแนวอนิเมะมากๆเลยอนิเมะเนี่ยเหมือนแบบ Fate Stay เลยอะเออใช่ไหม มันมันเหมือนเดะเลยอะ คล้ายๆแบบพี่ปักรู้สึกว่าเท่มากนะฮะ
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการเติมเกม rov ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน ห้า นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ at Richman Shop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
จากรูปภาพนี้ก็เราจะเห็นโมเดลต่างๆ นานานะฮะ ด้านซ้ายบนเนี่ยก็จะเป็น skin design ก็จะมีทางด้าน front ด้าน back ด้าน left ด้าน right นั่นเองนะฮะ ก็คือด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวา โอ้โห ชัดเจน Accessory ก็คือชุดแต่งกายหรือว่าของตกแต่งนะฮะ ก็จะมีตั้งแต่หมวกมีหูมีผ้าคลุม โอ้โห ผ้าคลุมลงหุ่นด้วยวันนี้ <laughs> normal นะฮะ แล้วก็ ultimate อุ้ย เดี๋ยว คือพอใช้สกิล ultimate เนี่ย นางจะมีตัวหน้ากาก และที่สำคัญนะฮะสำหรับค้อนเนี่ยเฮ้ยค้อนเท่าเทียนมาเนี่ยทุกคน <laughs> ก็จะมีเหมือนคล้ายๆปีกเพิ่มออกมานะอันนี้ก็เท่ไปอีกหนึ่งแบบนะฮะ และนี่คือรูปร่างสกิลของแต่ละสกิลนะฮะที่เขาได้วาดโมเดลจำลองขึ้นมาสกิลที่หนึ่งเนี่ยทาร่าเนี่ยจะทำการทุบไปลงบนพื้นนั่นเองนะฮะทำให้พื้นเนี่ยแตกโอ้โหขึ้นสัญลักษณ์สายฟ้าเลยทุกคนสกิลที่สองก็เหมือนกันนะฮะทาร่าเนี่ยก็จะหมุนตัวนั่นเองนะฮะมาสู่สกิลที่สามนะฮะจะเป็นสกิล ultimate มุมขวาล่างนั่นเองนะฮะอุ้ย พอกดแล้วนางเหมือนจะมีสัญลักษณ์ปีกออกมาใช่ไหมเฮ้ยไม่มีเพียงแค่นั้นฮะแอนิเมชันเนี่ยตอนเข้า ulti เนี่ยทาร่าเนี่ยจะเรียกหน้ากากออกมาด้วยอู้เป็นอะไรคล้ายๆอนิเมะเลยแล้วก็การโจมตีปกติของทาร่าเนี่ยจะมีคลื่นพลังค้อนศักดิ์สิทธิ์เฮ้ยเท่นะเนี่ย ทาร่าไม่มีแค่นี้นะฮะทุกคนยังมีทาร่า Crimson Rose ด้วยนะฮะโอ้โหออกแนวตัวดอกกุหลาบนั่นเองนะฮะมนตราซากีนั่นเองนะฮะนี่คือคนที่ออกแบบนะครับซึ่งทาร่า Crimson Rose เนี่ยก็จะดูภาพโมเดลต่างๆได้จากรูปนี้เลยเฮ้ยค้อนของนางเนี่ยเหมือนว่าจะคล้ายๆดอกกุหลาบนะทุกคนชุดของนางเนี่ยก็โคตรเท่ออกแนวแบบว่า เป็นในเทพนิยายอ่ะเออใช่ไหมแล้วก็นี่คือรูปแบบ skill นะฮะเฮ้ย skill ที่หนึ่งพอทุบไปปุ๊บก็จะมีสวนดอกไม้ขึ้นมาเป็นสวนดอกกุหลาบประมาณนั้นใช่ไหม skill ที่สองเนี่ยก็จะเป็น Worldwide เหรอ potential ก็คือคล้ายๆแบบว่ามีเหมือนเขาเรียกอะไรดอกกุหลาบลอยล่องแบบนั้นเหรอเวลานางหมุนตัวใช่ไหมส่วน skill ultimate เนี่ย Steel Focus พอกดปุ๊บก็จะมีคล้ายๆอะไรพุ่งขึ้นมาจากพื้นใช่ไหมเออสัญลักษณ์ขึ้นมาเนาะแล้วไม่มีเพียงนั้นยังมีทาร่าคือทาร่าเนี่ยเยอะมากฮะทุกคนมาที่อันนี้ด้วยนะครับอันนี้คือพี่ปักชอบมากในอนิเมะจ๋าๆเลยก็คือทาร่า the Dragon นั่นเองนะฮะจากคุณณัฐพลต้นตระการเฮ้ย ณัฐพลต้นตระการทำไมรู้สึกเหมือนว่าคนคนนี้เขาเคยออกแบบ skin มาแล้วซึ่ง skin อะไรสักอย่างนามสกุลนี้พี่ปักกับคุณคุณหูนะฮะจำไม่ได้เหมือนกันก็ตามภาพนี้เลยนะฮะเราจะเห็นนะฮะว่านี่คือโมเดลของ skin dragon นั่นเองนะฮะทาร่าเนี่ยก็จะมีหางด้วยนะฮะและที่สำคัญเนี่ย dragon form คือเหมือนนางเนี่ยจะมีร่างตัวมังกรด้วยนะฮะอาวุธก็ด้านขวาบนเลยเฮ้ยเดี๋ยว dragon เฮ้ย skill ที่หนึ่งคือพอทุบบนพื้นก็เป็นพื้นแตก skill ที่สองก็หมุนด้านขวาบน skill ที่สามด้านซ้ายเนี่ยก็จะจะพุ่งไปเหรอส่วนด้านขวาเนี่ยคืออ๋อ มุมขวาล่างคือ skill พิเศษสำหรับการ warp กลับบ้านนางเนี่ยจะแปลงร่างกลายเป็นมังกรเฮ้ยโคตรเท่เลยไม่มีเพียงแค่นั้นนะครับยังมีอีก skin หลายๆตัวเลยก็จะอย่างเช่น Wildcard Dream of อะไรสักอย่างเพราะชื่อมันจำกัดไว้ก็คนออกแบบก็คือคุณกิตตินันท์วงศานะฮะเออขออภัยที่อ่านไม่จบนะฮะวงศารัวอะไรสักอย่างนะฮะตามรูปนี้นี่คือโมเดลที่ถูกออกแบบไว้แนว แนวแบบในเทพนิยายนะฮะน่ารักตะมุนามิมากเลยอีกหนึ่ง skill เออไม่ใช่ skill อีกหนึ่ง skin ที่ทุกคนเนี่ยรอคอยอย่างแน่นอนเพราะว่าพี่ปักก็อยากได้มากเลยนะฮะคือ skin ของซิลอาร์เคดคิงนะฮะไอ้นี่คือ skin แบบโคตรเท่เลยสำหรับพี่ปักรู้สึกว่ามันเท่มากเลยนะนี่เห็นปะธนัชชานวลจันทร์เอ้ยออกแบบไว้เท่มากนี่คือโมเดลนั่นเองนะฮะอุ้ยแนวแนวแบบในโลกไซเบอร์คล้ายๆภาพจิ๊กซอว์ของตัวเขาเรียกอะไร Minecraft ใช่ไหมเออเหมือนเหมือนเลยและนี่คือเอฟเฟกต์ skill นะฮะโอ้โห ดูดิเอฟเฟกต์ skill โคตรเท่โคตรเยี่ยมขนาดไหนทุกคนปล่อย skill ไปปิ้ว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 โอ้โห โคตรเท่นะสำหรับพี่พักแต่ต้องมาดูก่อนว่าใครโหวตอะไรบ้าง อีกหนึ่ง skin ที่โอเคมากอีกหนึ่งเลยนะฮะคือวอลคาร์ด The Soul นั่นเองนะฮะก็คือจิตวิญญาณของวอลคาร์ดประมาณนั้นแหละทุกคน ซึ่งชื่อคนออกแบบเนี่ยค่อนข้างไปทางจีนจีนนะฮะพี่พักอ่านไม่ออกนะภาษาจีนเนี่ยโดยฉะนั้นขออภัยด้วยนะครับ ตามภาพนี้เลยนี่คือโมเดลของวอลคาร์ดนั่นเองนะฮะซึ่งตัวม้าของวอลคาร์ดเนี่ยเหมือนจะเป็นโครงกระดูกส่วนตัววอลคาร์ดเองก็เป็นโครงกระดูกนั่นเองนะฮะและอีกหนึ่งตัวคือ skin ของมาเกงก้านี่ก็เป็นออกแนวแบบภาษาจีนอีกแล้วนะฮะที่มาออกแบบพี่ปากอ่านไม่ออกเหมือนเดิมนั่นเองนะครับมาเกงก้าเนี่ยคล้ายๆหนุ่มในความฝันหรือเปล่าใช่ไหมฝันร้ายอะไรแบบนี้แหละเออก็ตามโมเดลเลยนะฮะและอีกตัวก็คือตัวน้องซิลเหมือนเดิมนะฮะภาษาจีนอีกแล้วซึ่งถ้าเราดูจากโมเดลของซิลตัวนี้เนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันเป็นเหมือนคล้ายๆสายฟ้าและที่สำคัญเนี่ยซิลเนี่ยเหมือนนักแข่งรถหรือว่าเป็นคนที่แบบว่าเขาเรียกอะไรว่านักเลงอะทุกคนเออทำให้รู้สึกไปในมุมมองนั้นเลยและอีกหนึ่งตัวที่ทุกคนเนี่ยน่าจะรู้สึกชอบใจเหมือนพี่หมาปักก็คือมาเกงก้าเออมาเกงก้าตัวนี้เนี่ยน่ารักมากทุกคนออกแนวแบบปีศาจตัวเล็กตัวน้อยอ่ะและที่สำคัญอาวุธของนางเนี่ยเหมือนค้อนเลยเออตามภาพเนี่ยชื่อของคนออกแบบก็คือฮูวาวลิหรือเปล่าถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับก็นี่คือเอฟเฟกต์ของมาเกงก้านะฮะเลขห้าบนหัวเนี่ยเหมือนมีตาช่างลอยออกมาเลยแล้วก็ skill หนึ่งใช่ไหมหรือ skill สองอ่ะที่วางบนพื้นเนี่ยเออเหมือนว่ามาเกงก้าเนี่ยจะสาดตัวเขาเรียกอะไรวะในแก้วของเขาเองอ่ะกาแฟในแก้วลงไปบนพื้นอ่าอีกหนึ่ง skill คือ skill ที่สองหรือเปล่าใช่ไหมแล้วก็เป็นการถือค้อนออกมาหรือว่าอาวุธแล้วก็ปูพื้นปูพรมใช่ไหมและนี่คือ ulti ของเขานั่นเองนะครับพอกดปุ๊บก็จะมีค้อนอยู่บนหัวทำให้พี่พักนึกถึงตัวอนิเมะถึงถึงไออนิเมะจอมยุทธภูตถังซานนะทุกคน <laughs> ที่แบบค้อนเฮาเทียมใช่ไหมเออค้อนเฮาเทียนพ่อของถังซานล่าสุดนะออกมาเนี่ยโคตรเท่เลยเออถังห้าวออกมาคือแบบอืมคือเอาง่ายๆนะฮะปุโรหิตลำดับที่สองของตัวสำนักวิญญาณยุทธเนี่ยยังแพ้ทุกคนคิดดูเออพอถังซานโคเท่เลยข้ามเรื่องเลยเฮ้ยอีกหนึ่ง skin คือวอลคาร์ Mutant นั่นเองฮะ Mutant ก็คือคนที่มีพลังพิเศษพลังเหนือมนุษย์อะไรแบบนี้คนออกแบบก็คืออติวิทย์นะฮะบุญจูงนั่นเองนะครับซึ่งอุ้ยม้าเท่นะนี่คือโมเดลแล้วก็เอฟเฟกต์ skill ใช่ไหมโคตรเท่เลยทุกคนเฮ้ยมันออกแนวสายฟ้าสายฟ้านะฮะอุ้ยโมเดลอีกหนึ่งรูปแบบพันหลังด้วยที่จริงคลิปนี้ต้องขอบอกเลยว่าโมเดลเท่ๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะฮะอย่าลืมนะทุกคนเข้าไปโหวตกันได้นะฮะที่ Garena rov Thailand ซึ่ง จี เอ็ม เนี่ยได้ทิ้งลิงก์เอาไว้แล้วที่เพจ Garena rov Thailand นะฮะการโหวตในครั้งนี้ไม่เสียตังค์สักกระบาทเลยที่สำคัญนะฮะการโหวตในครั้งนี้เนี่ยทำให้เราอยากได้ skin ที่เราต้องการจะเล่นจริงๆเพราะ skin พวกนี้เนี่ยมีโอกาสนะฮะที่จะนำเข้ามาในเซิร์ฟไทยและในเกม rov ด้วยคลิปเนี่ยก็จบเพียงแค่นี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ในใต้คลิปนี้ด้วยนะครับรักทุกคนนะฮะจุ๊บๆหมวบๆจ้าบ๊ายบายบีบิว